สวัสดีนะครับทุกคน อยู่กับผมเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์อีกเช่นเคยครับผมวันนี้ พาทุกคนมาดูอีแตน อีแตนแบบคลาสสิกครับผมทรงๆอยู่แถวภาคกลางนะ แต่อันนี้คนอีสานทำนะครับ นี่ โอ้ สวยจัดเลยทีเดียวนะครับผมตัวนี้ มันเป็นอีแตนที่ออกแบบมา แปลกแปลกตาพอสมควรนะครับผมนะครับ บางคนอาจจะเคยเห็นอยู่แถวภาคกลางนะ อยู่แถวบ้านเราเนี่ยน้อยมากที่จะได้เห็นนะครับก็ ช่าง อยู่ทางเขตเขตสุรินทร์นี่แหละครับผมทำขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็ใช้ ชุดเกียร์ชุด ระบบ อะไรต่างๆนี่ของ Toyota Altis นะ นี่ ก็ เอาเหล็กอย่างดีนี่เหล็กกี่นิ้วนี่นะสี่นิ้วนี่ เหล็กคานนะครับ อาร์ สี่ เกียร์เดิม นะเห็นอย่างนี้นี่พวงมาลัย power นะทุกคน โอ้โหตัวนี้สีอย่างเดียวครับเครื่องยนต์ ถ้าได้ เซตที รุ่นใหม่เนี่ยโห อย่างหล่อเลยครับ นะครับ ตัวนี้ก็ห้าเกียร์ครับผมห้าเกียร์เดินหน้านะครับ นิ่มครับผมนิ่มรถนี้วิ่งนิ่มแน่นอนครับผมนะครับเพราะมันเป็น ช่วงล่างของรถเก๋งนะครับนี่ โอ้โห สุดจัดเลยพี่น้อง แล้วก็ทำพื้น ทำโครงต่างๆนะครับผม เอ่อตัวนี้จะขับเคลื่อนล้อหน้านะขับเคลื่อนล้อข้างหน้า เพราะมันเป็น เอ่อ รถเก๋งนะผมเอามาแปลงสภาพนะครับ นี่มาใส่คานใส่อะไรนะครับใส่แหนบด้วย โอ้โหเอ่อตัวนี้ก็กว้างอยู่ประมาณเมตรเจ็ดสิบครับผมยาวก็สองเมตรแปดสิบนะครับ อืมอันนี้ก็ เพิ่งทำเสร็จครับผมเสร็จมาใหม่ๆเลยนะ พื้นต่างๆนะผมพวกท้ายพวกอะไรนะฮะ ยังไม่ได้ระบบไฟนะ นะครับ อืม โอ้โห เข้าท่าฮะ ปกติเขาจะเอาเครื่องยนต์มาใส่แบบใส่ขวางนะครับ นะ ตัวนั้นมันก็ใช้งานได้ไม่ค่อยเยอะนะผมถ้าแบบนี้มันก็สามารถไปใช้ สูบน้ำอะไรได้ด้วยนะครับ นี่เครื่องหันไปด้านหน้าเลยนะครับ ถ้าเป็นเครื่องใหม่ๆเนี่ยโหทุกคน นะ ไม่ใช่เกียร์ออโต้นะตัวนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เพิ่งทำเสร็จครับผมระบบไฟยังไม่เดินเลยนะ ยางก็เป็นยางขอบ ขอบสิบสี่นะครับผมทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะ อืม เอา เหมาะสำหรับอีสานบ้านเราครับผมเน้นบรรทุก นะ บรรทุก ก็อาจจะทำเป็นคอกขึ้นมาก็ได้นะครับผม อันนี้ก็แนวแบบแบบ คลาสสิกหน่อยนะครับผม <laughs> ขับไปเที่ยวไปเล่นนี่สงกรานต์นี่โอ้โหสาวๆเห็นนี่กรี๊ดเลยนะ <laughs> โอ้ย เอา เดี๋ยวจะลอง ทดลองดูครับผม ทดลองดูนะครับ เดี๋ยวจะลองสตาร์ทเครื่องแล้วลอง ขับดู โอ้ ถึงเครื่องแล้วครับผม ตอนนี้ได้ สุดหล่อครับผม มาลองระบบให้ครับผม เออ อันนี้คันแรกของโซนอีสานเลยฮะ พวงมาลัย power ด้วยครับ โอ้เขาท่าฮะ <laughs> โอ้ เอาขับไปรอตอนก่อน โอ้ยเขาท่าเว้ยเฮ้ย นี่ขนาดเครื่อง น้อยๆนะฮะ ถ้าเป็นเครื่องแบบใหญ่ๆรุ่นใหม่ๆนี่ผมว่า น่าจะแจ๋ว เดี๋ยวก่อนนะ จบ ไป โอ้ โอ้ เอาว่ะ ทุกคน <laughs> โอ้นิ่มมากครับ โอ้ นี่คือฝีมือคน สุรินทร์บุรีรัมย์ครับผม ห้าเกียร์ครับผมห้าเกียร์ เกียร์ถอยอีกหนึ่งเกียร์ก็เป็นหกเกียร์นะฮะ เออเบาอยู่ว่ะ พวงมาลัย power ด้วยนะครับ <laughs> โอ้เยี่ยมมากครับผม โอ้มีเกียร์อีก อันนี้เกียร์ห้านะ เออ วางเฮ้ยเครื่องกี่ไอเครื่องกี่แรงอ่ะ ฮะเครื่องกี่แรง ไม่รู้นะ เครื่องคูโบต้าครับผม <laughs> เข้าท่าไงเข้าท่า โอ้ นี่ครับ ไหนลองวิ่งถนนลาดยางดูสิ โอ้โห เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ โอ้สายพานหย่อนหน่อยเนาะ นี่เกียร์อะไร เกียร์สี่เกียร์สี่ โอ้ <laughs> เกียร์สี่ครับ เอาเกียร์ห้ายัง เอาเกียร์ห้าครับ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ ไวอยู่ เออโอ้เจ๋วเลยเว้ย <laughs> โอ้ วิ่งไวมากครับทุกคน เออ ไอ้ทำมูเล่ใหญ่กว่านี้เดี๋ยววิ่งไวกว่านี้นะ ว้ามาแล้วครับผม อ่ามาแล้ว โอ้ ทุกคน นี่คือ อีแตนเกษตร นะครับผม เหมาะมากครับสำหรับการใช้งานนะฮะนี่ เออ สุดยอดสุดยอดนะครับผมนี่คือผลงานชิ้นโบแดงของ รถอีแตนในโซนของภาคอีสานเลยนะครับ นี่ครับ เอา คันนี้ใครสนใจครับผม เราก็ขายนะฮะขาย ขายพร้อมเครื่องขายแยกเครื่องก็ขายนะครับผมนะครับ เออ เดี๋ยวเดินระบบไฟทำสีสวยๆครับผม สุดยอดนะครับ โอเคครับผมโอเค เอาราคาเดี๋ยวมาคุยกันครับผมใครสนใจคันนี้นะครับ มา ก็อยากจะได้แบบไหนก็สั่งได้ครับผมนะนี่เดี๋ยว คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผมนะครับ เอา ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผม สวัสดีครับ <laughs>